เอาละฮะเดี๋ยวแนวโน้มแล้วก็ภาพรวมตลาดวันนี้เป็นอย่างไรไปกันที่คุณสุเชษฐ์สุขแท้นะครับรองกรรมการผู้จัดการฝ่าย Media Marketing จากบริษัทหลักทรัพย์ ASL สวัสดีครับพี่สุเชษฐ์ครับ
สวัสดีครับข่าวหุ้นคุณบุรพาคุณสุภชัยครับไม่ต้องซีเรียสหรอกครับคุณบุรพาคุณสุภชัย
ครับสวัสดีครับ ครับ
ถ้าเราจำได้เหตุการณ์ที่หนักๆในชีวิตผมเนี่ยปิดแบงก์และไฟแนนซ์ลงไป 200ยังขึ้นมาขนาดนี้ได้เลยอีกครั้ง
ครับ อ่า
ถล่มอะไรนะถล่มตึกนะถล่มตึกจำได้ไหมฮะ11
World Trade
ครับ
กันยา
อือฮึ
ถล่มตึกลงไปเสร็จก็กลับมาได้
อืม
พันธบัตรสหรัฐอเมริกาฮะ ลงไประดับ ลงสุดๆเลยนะฮะเศรษฐกิจมองไม่เห็นเลยยังไปได้
อือฮึ อืม
อืม
บ้านเมืองการเมืองบ้านเรานี้มีเดี๋ยวก็หายไปฮะ
อือฮึ
เดี๋ยวก็หายไปแต่ที่เอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยเรามีฐานซึ่งปลอดภัยกว่าเมื่อในอดีตที่ผ่านมา
อือฮึ
ผมเริ่มต้นตอนที่เข้าทำงานเนี่ยปี 30 เนี่ยดัชนี 200 จุดนะขึ้นไป 1,700 ในสมัยอาจารย์มารวย
อืม
ลงจาก
อือฮึ
1,700 ลงมาเหลือ 200 นะอย่างปิดไฟแดนก็ขึ้นมาใหม่
อือฮึ
1,700 อีกแล้ว
อืม
ตอนนี้ผมเนี่ยมีแต่ความสุขบ้างนะฮะว่าเอ้ย
ครับ
1,300 เหรอ ขำๆได้
อืม
อืม
เก็บหุ้นดีกว่าหาหุ้นดีกว่าห
อือฮึ
ุ้นตัวแรกที่อยากหาเนี่ยนะฮะเป็นตัวแรกที่งาน research ออกมาแล้วชอบมาก
อือฮึ
ตัวแรกคือแบงก์กรุงเทพ
อืม
ตัวแบงก์กรุงเทพครับระดับราคาแบงก์กรุงเทพเนี่ยถ้าดูจากกราฟเนี่ยจะเห็นภาพชัดเจนว่าระดับราคา130เนี่ยนะฮะ แข็งแรงมากนะ130แข็งแรงมากถ้าจะหลุดกับ130ลงไปถึง120เนี่ยโอกาสหลุดมีแต่น้อยนะแต่ตรงนี้แข็งแรงมากทั้ง day ทั้ง week แข็งแรงมากเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยเก็บดีกว่า
อือฮึ
เก็บไปแล้วเนี่ยคุณจะไปเล่นสั้นที่ระดับราคา140 145 150 170โอ้โหเป้าหมายเยอะมาก
อือฮึ
ถ้าถือยาวหน่อยนะฮะถือยาวสักเป็นระดับสักขึ้นไปผมว่าปลอดภัยหุ้นตัวที่2นี่ชอบอีกตัวนึงแล้วฮะ BDMS ครับ
อือฮึ
อืม
เก็บอีกเหมือนกัน ระดับราคาหุ้น25บาทผมเคยเห็น26บาทเคยเห็นแต่พอเสร็จเรียบร้อยเก็บไป
อือฮึ
ลืมไปสักแป๊บหนึ่งกลับขึ้นไปใหม่ถึง30บาท
อือฮึ
ฮะราคาหุ้นตอนนี้ยังอยู่30บาทยังเป็นแนวต้านอยู่ตอนนี้ลงมาให้เก็บแล้วฮะ
อือฮึ
ตั้งแต่20บาท50 26บาท75 27บาทผมว่าน่าสนใจถ้าคิดเอาง่ายๆว่าถ้าฝากเงินสักปีหนึ่ง ได้ดอกเบี้ย 10% ได้2บาท50เอา2บาท50บวกกลับเข้าไป
อือฮึ
นะได้28บาทได้29บาทแล้วนะ
อืม
เพราะนั้นถ้าเกินไปถึง30บาทนี่ถือว่ามากกว่า 10% แล้วนะฮะตัวต่อไปครับ SCGP
ครับ
ดู SCGP ถ้าดูกราฟของ SCGP แล้วจะเห็นนะฮะภาพสายสัญญาณ SCGP ปูนใหญ่อาจจะไม่ค่อยดีนักแต่ SCGP เนี่ยนะค่อนข้างที่จะเด่นมากนะครับโลยกสูงขึ้นไปโดยตลอดแล้วโลรอบนี้เนี่ยที่33บาทยกน่าจะเป็นลักษณะของการยกฐานในแง่ของตัวเทคนิค
อืม
slow sto ยังไม่ขึ้นเท่านั้นเองถ้า slow sto ตัดขึ้นไปเมื่อไหร่เนี่ยผมว่าระดับราคาที่37บาท50 38บาท40บาทเป็นเป้าหมายของ
อืม
SCGP ครับก็เก็บอีกตัวหนึ่งแล้วครับ
ครับ
ตัวต่อมาเป็น Master หุ้นตัวนี้เนี่ยอยู่ในตลาด มานานละลักษณะสไตล์เขาเป็นลักษณะทรงๆตัวครับตอนนี้เนี่ยต้องเล่นเอานี้ต้องเล่นรอบหุ้นตัวนี้ต้องเล่นรอบ
อือฮึ
ซื้อสักประมาณ60 บาทนะครับต่ำกว่า60 บาทลงมาสัก55 บาทน่าสนใจถ้าลง55 บาทเนี่ยผมจะเปลี่ยนเป็นเก็บเลยนะฮะแล้วก็ไปขายที่ระดับราคา65
อือฮึ
บาทถึง70 บาทอีกตัวสุดท้ายครับหุ้นตัวนี้นะฮะ เราอยู่กันมาโอ้โหหลายสิบปี
ครับ
เขายังเป็นเพื่อนเราอยู่ฮะเพราะนั้น55
อือฮึ
บาทเป็นจุดรับ57 บาทอยากซื้อก็ซื้อได้ติดอยู่60 บาททำไงถือต่อไปแต่ถ้าคนที่ยังไม่มี57 บาท55 บาทน่าสนใจมากยิ่งถ้าลง50 บาทเนี่ย
อือฮึ
โอ้โหน่าสนใจยิ่งน่าเก็บเยอะมากเพราะระดับราคาเป้าหมาย60 บาทครับ65 บาทเป็นราคาเป้าหมายฮะเพราะ
อืม
อืม
นั้นหุ้นต่างๆหลายๆตัวไม่ว่าจะเป็น CPALL ที่เด่นๆมากๆในความคิดผมเนี่ยคือ
ครับ
BDMS กับแบงก์เต้
อือฮึ
ที่รองลงมาในการเล่นรอบเดียวของผมเนี่ยจะเป็น SCGP กับ MASTER
ครับ
เพราะนั้นหุ้นเหล่านี้เนี่ยดูลักษณะของการเก็บได้ผมยังคงยืนยัน คุณสุภชัยคุณบุรพา
ครับ
อือฮึ
สหรัฐอเมริกา3ตลาดเนี่ยมัน new high แล้ว new high อีก
อือฮึ
ในยุโรปก็กลับมาอีก
ครับ
ประเทศไทยในเอเชียเนี่ยออสเตรเลีย ในเกาหลีในไต้หวันนะครับในญี่ปุ่นเนี่ยญี่ปุ่นไปแตะ 40,000 ไอ้ 40,000 แล้วเนี่ยกำลังจะวิ่งไป 40,000 อีกแล้ว ตลาดหุ้นไทยยืนอยู่งี้ไม่ได้ฮะเพียงแต่ว่า
อืม
ตอนนี้หน้าฝนนะอย่างนั้นเรามาบอกกันว่าขอให้โชคดี
ครับ
ในเดือนตุลากันยาตุลาฮะ
อือฮึ
กันยาตุลาเนี่ยตลาดจะเป็นในทิศทางขาขึ้นหุ้นที่ท่านมีอยู่เนี่ยเพียงแค่ปรับพอร์ตเท่านั้นเอง
อือฮึ
เลือกหุ้นให้ดี
ครับ
นะในอุตสาหกรรมมากๆนะครับผลการงานที่เคยส่งไปแล้วเนี่ยกลับไปดูฮะผลการงานในกลุ่มอุตสาหกรรมไหนที่ยังเป็นเดินหน้าอยู่โรงพยาบาลเด่น
อือฮึ
นะครับโรงพยาบาลเด่นอาหารเด่น
อืม
นะฮะโรงพยาบาลเด่นอาหารเด่นนะครับในแง่ของพาณิชย์รองลงมานะครับในแง่ท่องเที่ยวที่เขาจะมีโครงการที่เขาบอกไอ้โครงการบ้านอะไรนะไอ้เมืองรองนะอันนั้นก็ลองดูฮะในโรงแรมก็มีลักษณะการกลับขึ้นมา
อือฮึ
กลุ่มอุตสาหกรรมของนิคมอุตสาหกรรม
ครับ
ใช้ได้นะครับก็ลองจับตาดูครับยังมีหลายกลุ่มอุตสาหกรรมที่สามารถลงทุนได้อย่าพึ่ง
อือฮึ อือฮึ
ไปด้วยกันครับเราอยู่กันมานานละ
อืม
ลาละ
ครับ
สวัสดีครับทั้งสองท่าน
ขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ